โย เสียงเป็นไงวันนี้ โย โย โอเคได้ยิน อ่ะเล่นเลยกัน อ๋อไดมอนด์แล้วนี่ มาอย่างเบอร์ทุกคนวันนี้ อะไรวะเนี่ย น่าจะทำนองนี้มั้ง ไม่รู้สิ อะไรเนี่ย น่าจะประมาณนี้มั้งญี่ปุ่นอ่านไม่ออก โอ้ยง่วงเลย ไม่รู้ผมไหวหรือเปล่าคุณผู้ชม คนดูแชท
対戦を確認。
หลังนี้ครบแล้วกันทุกผู้ชม
時間ならいくらでもあるから。
แชท มีเว้ย11 โมงแล้ว โอชิโมชิ ง่วงมากเลยพี่
เหรอ แมวตาย
เมาส์เร็วจังวะ โอ้โห สามรักไม่ไหวนะพี่ ชิบหายแล้ว โอเค เอ เฮ้ยอย่าไปยิงดิ
Okay.
เออไปดีกว่า
見せないよ。
พวกเรา
リロード。
เกาะทำไมอ่ะ โอ้ไม่ได้เล่นเลย ซื้อเกาะมาทำไม
リロード。
โอ้โหไม่โดนเลย
負けたか考えないよ。あの負け方なかなか愉快だったね。
ซื้อเกาะมาทำไมโอเมนตายยากเลยเห็นไหม พอไหวเว้ย
ここ。
โอเคโอเคโอเค
やっちゃった。
A でキャリアダウン。敵残り1名。パーフェクト。
วู้
Nice one.
この仕事以外では不死身のメリットって特にないんだよね。日常生活じゃ意外と。
タレット展開。アラームボット配置。グレネード配置。
โอ้โห ก็ไม่หรอก
見せないよ。
เบรกซ้ายดีกว่าทุกคน
145.
スモーク出すよ。
อ๋อสโมกช้าทำอะไรดีเฮ้ยอ๋อว่าแล้วเชียร์ เออ สโมกช้าจริงด้วย โดนกระเทิบเลย ตอนนี้กูมาว่ะ
相場索敵をお願いね。
Yeah.
เย้คุยกันดีว่ะ
Thank you.
เย้แค่เอาดิ ไม่นักคนดีๆงั้น เฮ้ยอะไรสับปืนเองไม่หยุดเลยนะลูก
Nice.
เฮ้ยเฮีย อ๋อ <laughs> พ็อกเก็ตลอต แม่งวาบแม่งวาบ เฮ้ยดูแคทวอล์กไปดิ เออเออไม่ไหว
敵残り1名。
เออ
Oh shit,
スモーク出すよ。
โอ้ปืนแรงจังเลยลัสแวะ
bro.
I may not be
เฮ้ยวิดีโอช็อต
Three, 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 three.
เอ
I can take my own.
อ
Take it.
โอ้ยเป่งเด้งขึ้นพอดีเลย
これくれない？ありがとう。装備をちょうだい。
โอ้ my god
ありがとう。セントリー設置。アラームボット配置。グレネード配置。
I have.
เออ
You can smoke it. You can smoke.
เย่เออ
見せないよ。
โอ้
目を奪う。
โอ้ easy ว่ะ
目を奪う。
โอ้เนี่ย
敵残り1名。
อ๋อเสมอมาแล้วยังเจอทีมเทพอีกอ๋อทีมโน้นเล่นไงอะ อย่าแมน
楽勝かなって思ってたけど。
ชิลเพื่อน
装備が欲しいな。サンキュー。
タレット展開。タレット展開。アラームボット展開。
ชิลชิลเพื่อน
グレネード配置。
สบายสบาย
せいぜいあがいてみせ。
I smoke tree.
Mimi.
อ้าว โดนกูนะโดนกูรวบนะ โอ้โห เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย ยิงกันเร็วเกินแรงแค่เนี้ย
敵残り1名。
ยิงกันโคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลยแค่เดียว
Careful, man.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอาการนะให้ทีนัดหนึ่งไม่ ใครเก็บปืนมึงนะไม่ใครเก็บปืนมึงนะให้ทีเก็ต ขวาหรือเปล่าอยู่ขวาหรือเปล่าขวาหรือเปล่า เออ โยดินได้เหรอ อ๋อโดนน่าจะตาย เลย
Where the spike?
โอ้ยผู้หญิงได้ไม่แม่นะ
Okay, coming.
スパイクは
ไม่แม่นค่ะพี่
スモーク出すよ。
เต็มแนวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ
見せないよ。
監視中。あと30秒。
อย่างนี้ ถึงขั้นเสียชีวิตนะน้องคิวจอยเนี่ย เอาเธอยังต้องเข้าบีอยู่แล้วทุกคน โอ้ยง่วงว่ะ มาแล้ว
最後の一人だ。
จุกรู
あと10秒。
จุกรู
みんな装備に問題ない？
装備がいる。
チェックはしっかりね。
ありがとう。
ต้องไงทุกคนยิงไม่โดนเลยวะ อ่อนนะ
ドローン展開。
スモーク出すよ。
อ่า
Nice one. Nice.
อย่านะ
いたよ。
เย่
グレネード展開。
見せないよ。これあげる。
スパイクを設置。
ไม่ น้อยไม่ปิงว่ะ
最後の一人だ。
Oh, and
โอ้ยมันจะมีใครเลื้อนเท่านี้ไหม เกมนี้ยิงกันยังไงยิงไม่เป็นแล้วครับ เล่นไม่เป็นแล้ว โอ้ยง่วงนอนชิบหาย ทำมาตัวเองชัด
ダイスを振ろう。
มาทุกคนเล่นดีละ
Peace out.
ไม่เล่นในไทยเลยเหรอพี่
スモーク出すよ。
ยากนะ เออลอง
Fuck.
โอ้ย
見せないよ。
โอ้ อะไรอ่ะ นี่ปืนเล่นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
最後の一人だ。スパイクを設置。
เห็นไหมมีปืนเล่นแล้ว อ้าวเป็น120สักงั้น มาทุกคนเพราะผมทำอะไรแปลกๆละ
アルティメットいけるよ。
攻撃は最大の防御なりってね。タレット展開。
มา ทุกคน
アラームボット展開。
จับตาดูไว้ครับ
グレネード配置。
วิธีลิงมันยิงยังไง อย่าบายกูโอเมน ในหน้าด้วย เอ้า อะไรไปไม่เคยเดาไม่เคยถูกเลยวะเหงาอย่างเดียวเลยวะ
見せないよ。
ทำไงดีเนี่ย เหงาตลอดเลยวะ จบจัด อ๋อ สึกวะฮะอะไรไป
スモーク出すよ。
อ๋อเบื่อวะ
やられたと思った？
โดนยิงตะหัว
A でキャリアダウン。
โอ้ตายกันเนี่ย แม่งไม่เคยเข้าไซส์กูเลย อ๋อ
残り1名。
คมอีกแล้วเบื่อว่ะทำไงดีนะ เป็นคนโดนอย่างเดียวเลย ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เล่นยากจังเกมเฮียเนี่ย หงุดหงิดว่ะ
諦め悪いんだよね。
โดนบายก็
スモーク出すよ。
โอ้โห หกเรือนด้วย
見せないよ。
มูสองลูกเลย เข้าเหรอวะ มาเหรอวะ ไม่อยู่ อ้าว พอกูสู้ก็โรเทตกลับหมดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ทำไงดีเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนได้อย่างเงี้ย อ้ายเบื่อวะเฮ้ยอะไรวะ แม่ง กูไม่ว่าจะคำจะพูดนะเว้ยยากแม่งไม่อยากเล่นหรอก บอกเกมแม่งเลยสัตว์ ไม่เห็นมันเลย ไม่เห็นมันเลย
あの人たち、
ไม่เห็นสนุกเลยเพื่อนทุกคนเจ็ด
私たちに驚いてない。
ผมไม่เห็นสนุกเลยอะ ไดมอนด์ยังยิงไม่ได้ ไปครับไหม ไม่ครับดีกว่าทุกคน
スモーク出すよ。
โอ้โหพี่เยอะไป เอาโอ้ยมันหวามาได้ยังไงเนี่ยกูไม่มีเสียงเฮียเลยกูไม่ไหวนะเว้ยไม่อยากเล่นแล้วเฮียปิดไลฟ์แล้วไอ้สัตว์ เว้ย